ลุงวิศวะยิงโจ๋สิบเจ็ดรอดคุกศาลฎีกาแก้โทษจำคุกสามปีสี่เดือนรอลงอาญาสามปีศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วเหตุคดีนี้เกิดจากฝ่ายผู้ตายจอดรถยนต์ขวางทางรถยนต์ของจำเลยจนเหตุการณ์ลุกลามบานปลายอันเป็นความผิดของฝ่ายผู้ตายด้วยส่วนหนึ่งการรอการลงโทษให้แก่จำเลยน่าจะเป็นประโยชน์แก่จำเลยและสังคมส่วนรวมมากกว่าการลงโทษจำคุกไปเสียทีเดียวจึงพิพากษาแก้เป็นว่าฐานฆ่าผู้อื่นโดยป้องกันเกินสมควรแก่เหตุจำคุกห้าปีลดโทษหนึ่งในสามคงจำคุกสามปีสี่เดือนเมื่อรวมกับโทษในความผิดฐานพกพาอาวุธปืนแล้วรวมจำคุกสามปีสี่เดือนและปรับ สองพัน บาทโดยโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้สามปีคุมความประพฤติสองปีรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกสามเดือนให้จำเลยไปเข้ารับการฝึกอบรมที่เกี่ยวกับการระงับควบคุมอารมณ์ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนและให้ทำกิจกรรมบริการสังคมหรือสาธารณประโยชน์มีกำหนดสามสิบชั่วโมง